ตำปูหอยดองของเรา รสชาติก็จะออกเปรี้ยวหวานนะคะ นัวน้ำหอยดอง นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องครัวบ้านๆของนางYENอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาตำปูหอยดองกันนะคะ อันนี้เป็นสูตรทางร้านที่เย็นทำขายนะคะ รับประกันว่าสูตรนี้อร่อยนะคะ ลูกค้ากินหลายคนแล้วติดใจ และชอบมากเลยนะคะตำปูหอยดอง เราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่พริกนะคะ 5 เม็ด อันนี้คือว่าเผ็ดกลางนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ลดลงได้ค่ะ กระเทียม 2 กีบถึง 3 กีบนะคะ กระเทียมกีบเล็ก กระเทียมนี้จะใส่ส้มตำหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ บางคนก็ไม่ชอบค่ะ เพราะว่ามันทำให้ส้มตำมันเซ็งนะคะ ถ้านานไป แต่ถ้าเราตำแล้วกินเลยจะอร่อยมาก เพราะว่ากลิ่นกระเทียมมันจะชูรสนะคะ หลังจากที่เราใส่พริกกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงชูรส 1 ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็โขลกพริกนะคะ กับกระเทียมให้ละเอียด ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ให้แตกเม็ดก็พอ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ 1 ช้อน ก้านสั้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ 2 ลูกค่ะ ถ้าใครไม่ชอบหวานให้ลดลงนะคะ น้ำตาล จากนั้นก็ บี้มะเขือเทศนะคะ ให้น้ำเขาออกมา เสร็จแล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ พอผ่าน คือไซส์กลางนะคะ 3 ซี่ค่ะ นี่ แบบนี้บีบลงไปเลยนะคะ 3 ซี่ จากนั้นก็ตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะ 1 ฝัก สูตรที่ร้านเย็นจะไม่ใส่มะเขือเปราะนะคะ ก็จะตำประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลานะคะ ประมาณ 2 ช้อน ก้านสั้นนะคะ นี่ ไม่ต้องเต็มมากนะคะ เพราะว่าน้ำหอยดอง เขาเค็มอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ จากนั้นก็ใส่ หอยดองนะคะ นี่ค่ะ หอยดองนี่ ใช้ทัพพีเบอร์3นะคะ 1 ทัพพี แล้วก็ตามด้วยน้ำ อีก1ทัพพีค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะชูรสนี่ อันนี้เราตำกินเองเราจะไม่ห่วงเครื่องนะคะ แล้วก็ตามด้วยปูนะคะ อันนี้เป็นปูดำนะคะที่เย็นใช้ เราก็จะ แกะไอ้ตัวนี้ค่ะ แกะ ที่มันดำๆออกนะคะ เสร็จแล้วก็หักครึ่งนะคะ นี่ ปูนี้ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้เย็นจะใส่3ตัวนะคะ นี่ มีตัวเล็กตัวใหญ่ ตำปูหอย เป็นเมนูฮิตเลยนะคะ ตำปูหอยนี่ ลูกค้าสั่งประจำเลยค่ะ นี่ จากนั้นเราก็คลุกเคล้านะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากัน หลังจากที่ทุกอย่างเข้ากันดีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เส้นมะละกอนะคะ 2 กำมือ นี่ แล้วก็ตามด้วยแครอทนะคะ 1 หยิบมือนะคะ เพื่อสีสันที่สวยงาม จากนั้นเราก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ตำปูหอยของเรา นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจัดใส่จานเสิร์ฟนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตำปูหอยดองของเรา รสชาติก็จะออกเปรี้ยวหวานนะคะ นัวน้ำหอยดอง นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวบ้านๆของนางเย็นด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ